สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะพามาทำภารกิจ limited สำหรับ ซีซั่นนี้นะครับ จะเป็นภารกิจผู้พิทักษ์ทรายสีทองนะครับผม จะทำยังไงบ้างนั้นก็ไปติดตามชมกันเลยครับ อ๋อ ก่อนอื่น เราก็ต้องเป็นโหมดจัดอันดับเท่านั้นนะครับ เป็น map อีเลนเกล ปึ๊บ เราก็เล่นเป็นโหมดคู่หรือโหมดเดี่ยวก็ได้นะครับ ถ้ามัน ไม่งั้นมันจะอันที่เราไม่ได้เก็บ rank ครับ ไม่งั้นมันจะยากเกินไป เมื่อเข้ามาในเกมนะครับ เราจะลงข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็นด้านบนคนจะน้อยกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้ พอขึ้นไปนะครับ เราก็จะเดี๋ยวผมไปเปิดตอนอยู่ด้านบนเรียบร้อยดีกว่านะครับ เราก็เข้ามาสู่ map event กันเรียบร้อยนะครับ ตัวกล่องจะอยู่ด้านล่างของ map ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับผม พอเราลงไปถึงนะครับ เราก็ไปสามารถเปิดกล่องได้เลยนะครับ แต่ว่าผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะ มันก็ไม่สามารถเปิดกล่องใน map นี้ให้ดูได้นะครับ มันก็จะมีเจ้าหญิงออกมานะครับ ส่วนภารกิจนี้นั้นไม่จำเป็นต้องเสร็จภายในตาเดียวนะครับ มันกี่ตาก็ได้นะครับ เป็นตาละภารกิจก็ได้นะครับผม พอเราเปิดกล่องเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีภารกิจที่2เด้งขึ้นมา ก็คือไปเก็บถ้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ3ถ้วยนะครับ ภายในแมปอีเวนต์นะ ที่ยังอยู่ในนี้อยู่ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับของ map เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ใน map แล้วก็มาเก็บถ้วยที่1นะครับ กดเก็บไป เสร็จแล้วก็ไปที่ถ้วยที่2นะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ map เลยครับ มาที่ถ้วยที่2นะครับ เราก็กดเก็บไป เมื่อเสร็จแล้ว เมื่อเก็บทั้ง2ถ้วยเสร็จแล้ว เราก็จะลงไปที่หีบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเอาของไปให้เจ้าหญิง โอเคครับ เราก็มากดเปิดเลยนะครับ พูดคุย แล้วก็จะมีเจ้าหญิงโผล่มา ติ๊ดึง โผล่ออกมาจากหีบนะครับ ปึ๊บ เมื่อพูดคุยกับเจ้าหญิงเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จแล้วล่ะครับ แล้วก็รอเจ้าหญิงวนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะออกจากแมปอีเวนต์นะครับ เพื่อลงไปด้านล่าง เพื่อไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจต่อไปคือแหวนนะครับ เราก็จะลงไปที่อีเวนต์เล็กนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ไปถึงแล้วนะครับ เราก็ต้องไปหาที่รูปภาพทั้ง4มุมของแมปอีเวนต์เล็กนะครับ ในเมืองอีเวนต์เล็ก เพื่อไปเปิดประตูทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นอันนี้น่าจะมีคนเปิดให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้ไป ที่รูปภาพเพื่อเปิดประตูนะครับ เดี๋ยวผม ตัดภาพ ของในแมปอีเวนต์เล็กนะครับ ว่าไอ้รูปภาพนั้นอะอยู่ตรงไหนบ้าง นี่นะครับ มันก็จะอยู่ทั้ง4มุมนี้ของแมปนะครับ ในแมปอีเวนต์ย่อยนั่นเอง เราก็มาที่ประตูนะครับ แล้วก็ใช้แหวนเปิด เสร็จแล้วเราก็กดเก็บ ปุ๊บ เจ้าหญิงก็จะโผล่ออกมาเหมือนเดิม เมื่อเสร็จแล้ว เราก็แอคท่าซะหน่อย แล้วก็เดินลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ไปเก็บยามาครับ แล้วก็เราก็ลงไปด้านล่างของที่ประตูที่เราเปิดมานะครับ แล้วก็มาที่รูปภาพใหญ่นะครับ รูปภาพอยู่ไหนเนาะ รูปภาพอ๋อ อยู่ตรงนู้นนะครับ มาที่รูปภาพต้นไม้อันใหญ่อันนี้นะครับ ที่มีวงทองๆอยู่ แล้วก็กดเปิดนะครับ ปุ๊บ เจ้าหญิงก็จะโผล่มา ฟึบ โอ้ รูปภาพช่างสวยจังเลย อะไรอย่างนี้ ฉันวาดเองแหละ ทำเป็นแอคไปนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อไปก็จะเด้งขึ้นมา ต้องไปที่ จุดสูงสุดของแมปนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีไอคอนรูปแบบเหมือนพลุปาร์ตี้ครับ ขึ้น แล้วก็มาถึงนะครับ เราก็จะเข้ามาในวงเหลืองนี้แล้วกดเปิดเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เจ้าหญิงก็จะโผล่มาฟึบ แล้วเราก็มาชมพลุกับเจ้าหญิงนะครับ แล้วเราก็หันหลังให้พลุด้วยนะตอนนี้ ให้เจ้าหญิงดูคนเดียวไปนะครับ ให้ชื่นชมความสวยงามขึ้นไปคนเดียว อันต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปหาดาบ ถ้าจะเป็นดาบย้อนเวลานะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด เป็นไอ้ดาบสีฟ้าๆที่อัปเกรดแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ในวง ทราย4อันเมื่อกี้นะครับ 4อันนี้นะครับ ที่ผมวงไว้ให้ มันจะมีรูปดาบหรือรูปคาถาขึ้นนะครับ มันก็เราต้องไปที่ดาบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปในตาถัดไปนะครับ เพราะว่าตานี้ไม่น่าทันแล้ว นี่นะครับ มันก็จะมีรูปดาบขึ้นตามม้าสีเหลืองของผมเลยนะ แล้วก็เราก็ขับรถไปนะครับ เมื่อเราถึงแล้วนะครับ เราก็จะมีรูปดาบขึ้นนะครับ เราก็เข้าไปเก็บได้เลย เดี๋ยวขอหาทางขึ้นแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้เจอศัตรูมา เมื่อเราถึงนะครับ เราก็ไปควักดาบออกมาจากไอ้นั่นนะครับ ขอกินยานิดนึงนะครับเพื่อเจอศัตรู ปึ๊บ แล้วก็เปิดนะครับ เราก็จะได้ดาบออกมา แล้วภารกิจต่อไปก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราไปเอาคาถาอีกอันนึงนะครับ ซึ่งก็อยู่ในวงทราย4อันนั้นเหมือนเดิม อยู่ที่ว่ามันจะสุ่มอันไหนนะครับ นะครับ เราก็จะได้ของมาเยอะแยะมากมาย ปึ๊บเราก็มาถึงวงทรายอันที่2นะครับซึ่งมีคาถาอยู่ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บคาถาออกมานะครับ กดเปิด เพื่อดึงคาถาออกมา เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้คาถามาแล้วครับเจ้าหญิงก็จะออกมา แล้วก็เสกคาถามาให้เรานะครับแต่เราเก็บมาแล้วขโมยหรือเปล่า นานซะด้วย ภารกิจต่อไปนะครับ ให้เรากินไก่นะครับหรือว่าได้ที่1นั่นเองแต่ไม่จำเป็นต้องในตานี้เท่านั้นนะครับเป็นตาไหนก็ได้เราสุ่มเล่นไป ตาไหนเราได้ที่1ตานั้นเราก็จะเสร็จภารกิจนะครับ เราก็มาดูไฮไลท์ตอนด่านตาที่กินไก่กันเพลินๆไปก่อนนะครับ ปึ๊บ เมื่อเรากินไก่หรือได้ที่1แล้วนะครับภารกิจเราก็จะเสร็จมาประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นกล่องทอง2ชิ้นนะครับ เอาไปสุ่มกันได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้น รอรับชมกันได้เลยครับขอบคุณครับ